สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Monster Kpop ค่ะ มาแล้วค่ะทุกคนกับคลิปสาวๆ BABYMONSTER Reaction เพลง Stuck in the Middle ที่ตอนนี้ยอดวิวเนี่ยใกล้จะทะลุ 50 ล้านวิวแล้วนะคะ เบมอนเนี่ยสมควรกับการได้รับจริงๆค่ะ MV เพลงนี้ดีมากๆเลย ดูจากอาการเจ้าพวกอสูรน้อยเนี่ยก็บ่งบอกสุดๆ ชาวเบมอน stan ก็เต็มที่กันมากๆเลยนะคะกับการ stream เพลง และก็ยังทำให้ยอดวิวรวมของ Channel BABYMONSTER เนี่ยทะลุพันล้านวิวได้ในที่สุด สมมงวงเบอร์1 Gen 5 จริงๆ ก่อนจะไปเริ่มคลิปกัน ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดนะคะ ครั้งแรกที่แอดดูคลิปนี้นะคะ คือมันจะมีอยู่คนหนึ่งนะที่อาการออกชัดมาก เก็บทุกเม็ด ทุกฉาก React ที่เรียกว่าขั้นกว่าของ React เข้าไปอีกนะคะ ก็คือไอเด็กชิกิต้าที่นั่งอยู่ตรงกลางเลยค่ะ คือหนูลูก เหมือน React แทนใจแม่ ๆ ที่ดู MV เพลงนี้ของพวกเบมอนกันครั้งแรกสุดๆ อาการคือแบบนี้เลยค่ะ ได้แต่อ้าปากค้างเราก็ชมว่าสวยมาก ดีมาก คือทุกคนเนี่ยสวยมากทุกฉากจริงๆนะคะ ชิกิต้าก็คืออ้าปากค้างอึ้งในความสวยของ member ทุกคนทุกซีนเลยนะคะ แต่ว่าพอถึงซีนตัวเองเนี่ยก็คืออายมวนปิดหน้าปิดตาใหญ่เลย พอถึง part ของน้องแพรนะคะ member ทุกคนเนี่ยคือว้าวแล้วก็ชมว่าน้องเนี่ยสวยมากๆ ส่วนน้องแพรเนี่ยก็ตั้งใจดูผลงานตัวเองสุดๆเลยนะคะ สายตาน้องเนี่ยดูภูมิใจในตัวเองมากๆ แถมลุคนี้ของน้องเนี่ยก็น่ารักเหมือนแมวน้อยมากๆเลยค่ะ น้องแพรยังบอกอีกนะคะว่า พวกเราเนี่ยทั้งอัดเสียงและถ่าย MV กันเนี่ยก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆ ที่ได้แสดงมุมใหม่ๆของพวกเราให้ทุกคนได้เห็น คือหนูอะเหมาะกับความดิสนีย์ความเจ้าหญิงแบบใน MV ที่สุดแล้วค่ะ เยคุณหนูภริตา พอถึง part ของโรร่านะคะ ทุกคนเนี่ยก็คือพากันชมว่าสวยมาก แล้วแต่ละคนเนี่ยอวยกันไม่หยุดจริงๆค่ะ ฉีดยากันเก่งมากแต่ละคน แล้วแฟนต่างชาติเนี่ยชมโรร่าเยอะมากเลยนะคะ จากคลิป React นี้เนี่ยบอกกันว่าชอบที่น้องเนี่ยพูดเยอะๆแบบนี้มาก ทั้งตลก น่ารัก แถม support เพื่อนๆเก่งมากๆเลย โดยเฉพาะช็อตที่โรร่าเนี่ยบอกว่าพวกเราเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยนะ แอดดูแล้วแอดขำมากแล้วก็เป็นเอ็นดูมากเลยนะคะ แต่ก็เถียงไม่ได้จริงๆนะ เพราะว่าพวกเด็กเบมอนเนี่ยสวยกันจริงๆค่ะ และคือยายโรร่าเนี่ยก็เหมือนผู้ใหญ่ในร่างมักเน่เลย สลับกับรุกะออนนี่เลยนะคะ ที่แบบรายนั้นเนี่ยเป็นไอเด็กเล็กมาก โก๊ะสุดๆ แถมเข้าขากับยายชิกิต้าดีเป็นปี่เป็นขลุ่ยเลยค่ะ คือสองคนนี้ react เกินหน้าเกินตาเพื่อนๆในวงไปมากเลยนะคะ แล้วคือปกติอ่ะพี่รุกะเขาก็ถนัดใส่ฮิปฮอปใช่ไหมพอมา MV นี้เนี่ยมันต้องแบบ acting ทำทรงเป็นแบบนางเอก MV เศร้าๆนะคะ แล้วก็เหมือนอย่างที่ทุกคนเห็นในเบื้องหลัง MV เลยนะคะ ว่าพี่รุกะเนี่ยกว่าจะผ่านไปแต่ละ take ก็คือทั้งเขินทั้งขำไม่หยุดเลย แล้วพอมาถึงท่อนรามิขึ้นมานะคะ ทุกคนเนี่ยคือว้าวมากกับลุคผมม้าของน้องนะคะ ทั้งสวยแล้วก็น่ารักมากๆจริงๆค่ะ โดยเฉพาะซีนของน้องที่ลอยอยู่บนน้ำนะคะ ซีนเนี่ยแอดชอบมากๆเลยนะคะ คือมันสวยมากจริงๆ แล้วคือในคลิปเนี่ยยายน้องรามิ react นิ่งมากทุกคนต่างกับไอ้น้องเล็กชิกิต้ากับลูกะมากๆนะคะ น้องได้แต่ดู react ท่อนตัวเองแล้วก็ยิ้มแบบอย่างภูมิใจเลยอะเออ น่ารักมาก แล้วลุครามิใส่แว่นนะคะ คือน่ารักมาก แล้วพอถึงท่อนของอาสานะ member ทุกคนเนี่ยก็คือร้องแซวท่อนอาสาแรงมาก พร้อมเพรียงกันแบบไม่ได้นัดหมายเลยค่ะ อาสาเนี่ยคือขวัญใจเบมอนแน่นอน 100%เลย แล้วน้องเนี่ยเป็นคนที่เคลื่อนไหวแล้วก็มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ ดูน่ารักอบอุ่น คือมันดูนุ่มนิ่มไปหมดเลยอะทุกคน แอดคือโดนตกทุกครั้งที่น้องปรากฏตัวเลยค่ะ
ไว้มีข่าวอะไรอัปเดตเกี่ยวกับ BABYMONSTER อีกเนี่ย แอดจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันนะ แล้วถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ไปให้คนอื่นๆได้รับชม แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจเอาไว้ให้แอดด้วยนะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย